สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจท่านที่เข้ามารับชมทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทั้งเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสรุปตัวเลขนะครับหลายๆสำนักที่แอดมินได้ไปตามนะครับ แอดคัดมาเฉพาะ สำนักที่กำลังมาแรงนะครับตัวเลขเข่าเดินดีตลอดนะครับก็เพื่อท่านที่บ่ได้รับชมคลิปเนาะ ก็ได้เบิ่งตรงนี้นะครับคลิปเดียวนะครับรวม6สำนัก ที่จริงคลิปได้ลงไปเบิดแล้วนะครับลงไปเบิดแล้วแต่ว่าแอดมินมาสรุปตัวเลข ให้เบิ่งอีกแค่นึงนะครับในงวดวันที่1เมษายน2567นะครับมีสำนักใดแน่เดี๋ยวไปรับชมกันเลยไปกันเลยครับ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สำนักแรกนะครับเนาะเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับของพ่อไสวนะครับที่กำลังมาแรง พ่อไสวนี่มาแรงที่สุดนะครับในช่วงนี้เนาะเพราะว่า ถูกมาแล้ว39งวดงวดนี้เป็นงวดที่40แอดจะบ่อธิบายเนาะให้เบิ่งตัวเลขแล้วก็ให้ FC แคปไปเบิ่งนะครับ FC แคปไปดูเลยนะครับนี่นะครับของพ่อไสวนะครับ งวดวันที่ พี่น้องกล้อง3ตัว น่าจะชัดอยู่เนาะ งวดวันที่1เมษายน2567นะครับจะให้เบิ่งบ่โดนเนาะเพราะว่าคลิปนี้จะเฮ็ดบ่ยาวนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็แคปนะครับสำหรับท่านที่ พลาดรับชมคลิปที่ลงไปแล้วนะครับแคปไปเลยนะครับแคปไปเลยนะครับ โอเคเนาะของพ่อไสวงวดวันที่1เมษายน2567นะครับแอดจะบ่อธิบายนะครับ ตัววงกลม6กับ9คือตัววิ่งเนาะส่วน3ตัว2ตัวก็แยกมาให้ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับเนาะโดยเฉพาะล่างนี่พ่อไสวบอกว่าไม่ต้องกลับนะครับไม่ต้องกลับ ถ้ากลับมันจะเบิดหลายเพิ่นว่าจังซี่เนาะโอเคเนาะครับแคปเนาะแคป1แคป2แคป3โอเคนะครับของพ่อไสวผ่านไปนะครับ ต่อไปนะครับอีกสำนักหนึ่งที่ พี่น้อง ให้ความสนใจนะครับให้ความสนใจแล้วก็ เข้ามาเบื้องหลายนะครับก็คือ สูตรลับนะครับสูตรลับ สูตรลับนะครับไม่ใช่ซองลับนะครับเป็นสูตรลับนะครับที่ทีมงานของเขา งวดแรก ที่เขาทั้งบนทั้งล่างนั่นบ่ได้ซื้อเพิ่นให้ฟรีนะครับ งวดนี้ได้มาแล้วแต่ซื้อเอานะครับซื้อมา 10,000 นะครับทีมงานรวบรวมเงินกันนะครับหลายๆท่านจะได้เบิ่งตัวเลขไปแล้วก็เอามาสรุปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับ ซองบ่แม่นซอง แอดก็เว้าหลงอยู่เรื่อยเนาะเพราะว่าติดปากไอ้ซอง เป็นสูตรลับนะครับสูตรลับดูกันเลยนะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วแคปไว้เลยนะครับดูแล้วแคปไว้เลยนะครับอันนี้เป็นสูตรลับนะครับ งวดวันที่1เมษายน 2567 นะครับ อย่าลืมว่าซื้อมา10,000เด้อพี่น้อง แต่ว่าจะถือบ่ถือกันบ่ฮู้เนาะก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งสรุปตัวเลขอีกครั้งหนึ่งรวมหลายๆสำนักให้เบิ่งนะครับก็ตามนี้นะครับเนาะบนเป็นบนล่างเป็นล่าง แล้วก็วิ่งบนวิ่งล่างนี่มีให้เบิ่งเรียบร้อยเนาะ นี่นะครับ นับ1 2 3แคปครับแคปแคปแคปโอเคเนาะ แอดจะไปแบบเร็วๆนะครับอย่าสว่าให้เบิ่งตัวเลขหน่อยเด้อเพราะว่ามันหลายสำนักเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเดี๋ยวพี่น้องจะว่าลีลาไม่ให้ดู <laughs> แต่ปานนั้นเพิ่นก็ยังว่าอยู่ บ่เป็นหยังเนาะครับนานาจิตตังบ่ว่ากันนะครับจะนำเสนอให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับซึ่งคลิปนี้สรุปสุดท้ายนะครับก่อนที่จะลงทุนมักสำนักใดก็ค่อย เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับแล้วก็แอดจะสรุปท้ายให้อีกเทื่อนึงนะครับว่าตัวเลขในงวดนี้ที่มาแรงที่สุดคือตัวไหนเลขอะไรอีกเทื่อนึงนะครับสำนักต่อไปนะครับ ดูกันเลยนะครับ ของ ที่นี่เป็นเลขซองนะครับ ซองผู้ใหญ่ใจดีนะครับซองผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้กับอาจารย์กว้างนะครับแล้วก็อาจารย์กว้างให้เรามาเปิดซองนะครับทีมงานหลายๆช่องเปิดพร้อมกันดูพร้อมกันเปิดไปแล้วลงคลิปไปแล้วนะครับเดี๋ยวเอามาจำให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ มาสรุปสุดท้ายนี่นะครับ ซองลับ บ่แม่นซองลับครับบ่ผิดอีกแล้ว ซองผู้ใหญ่ใจดีบ่รับดอกครับถ้ารับก็คือสิเปิดเบิ่งบ่ได้อันนี้เพิ่นให้มาเปิดเนาะก็ได้ตามนี้นะครับได้ตามนี้ แคปได้เด้อครับเด้อแคป มีเสียงโฆษณามาอาจจะมีเสียงเขาแหน่จักหน่อยเด้อเพิ่นโฆษณาหาเลขโทรศัพท์เก่า <laughs> เอาบ่เป็นหยังพี่น้องก็ตั้งใจฟังเสียงแอดมินเว้าเอาก็แล้วกันมีแค่นี้นะครับ ซองผู้ใหญ่ใจดีนะครับซองผู้ใหญ่ใจดีงวดวันที่1เมษายน2567นะครับมีแค่นี้นะครับ แคปเลยครับ โอเคเนาะหมดเวลานะครับ เดี๋ยวดูสำนักต่อไปเลยนะครับ ดูสำนักต่อไปเลยนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ ได้ไป3สำนักแล้วเนาะที่สรุปนะครับซึ่งคลิปได้ลงไปเบิดแล้ว ต่อไปนะครับที่ตัวเลขเพิ่นเข้างวดบังหันนะครับหลวงพ่อไม่อยากดังนะครับ FC เบิ่งน้อยหน่อยเวลาลงคลิปไปเนาะแต่เลขของหลวงพ่อนี่ เขาเลี้ยงกันมาหลายงวดนะครับหลุดกันหลุดเว้นงวดเดียว หรือว่า2งวดนอกนั้นจะเข้านะครับซึ่งท่านผู้ชมหลายๆท่านบ่ค่อยได้เบิ่งนะครับของหลวงพ่อไม่อยากดังนะครับ ถือบ่อยที่สุดแล้วกับตัวเลขไม่ได้หลายเบิ่งกันเลยครับนี่ ของหลวงพ่อไม่อยากดังนะครับมีแค่นี้ครับ ถ้าพี่น้องจะแจ้ง3ตัวนี้ออกมาก็02 09 29นะครับ 02 09 29นะครับหลวงพ่อไม่อยากดังแต่หลวงพ่อให้3ตัวกับ2ตัวแค่นี้เนาะถ้าจะแจ้งออกมาก็02 09 29นะครับ นี่งวดวันที่1เมษายน2567นะครับของหลวงพ่อไม่อยากดังนะครับแคปทันบ่ล่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งไหมนะครับเพราะว่า แอดกับมักน้ำอยู่เด้งวดนี้ของหลวงพ่อบ่อยากดังนี่จะให้เลขบ่ค่อยคือไผนะครับแต่ก็มักจะเข้านะครับ มักจะเข้า1 2 3หมดเวลาครับเดี๋ยวดู สำนักต่อไปนะครับที่แอดมินได้ตามให้กับท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับก็คือ น้องแนนนะครับน้องแนนอันนี้ก็ลงคลิปไปเรียบร้อยนะครับอันนี้เพิ่นก็ให้บน เป็นบนล่างเป็นล่างมาคือกันนะครับอันนี้แอดก็จะบ่อธิบายอีกนะครับ เพราะว่ารายละเอียดอธิบายไปในคลิปแล้วได้ลงให้กับ พี่น้อง FC ท่านผู้ชมเบิ่งไปแล้วเนาะ ที่แอดมันมาเว้าขัน ก่อนที่จะโชว์ตัวเลขแต่ละสำนักนี่เพราะว่า ถ้าเราโชว์ตัวเลขต่อกันต่อกันเลยนี่บ่ได้นะครับมันจะเป็นการโชว์ตัวเลขยาวนานเกินไปเดี๋ยวจะไปผิดกฎเพิ่นก็ต้องมาเว้าขันน้อยนึงนะครับเว้าขันน้อยนึง แต่ว่าก็บ่เว้าโดนนะครับเพื่อที่จะบ่ให้เสียเวลา ของน้องแนนนะครับสูตรน้องแนนนะครับงวดที่แล้วของเพิ่นเข้าอยู่นะ3ตัวถ้าตัดเล่นเนาะแต่ว่าที่เพิ่นให้2ตัวนั่นหลุดไปแต้มนึงนะครับงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะครับทั้งบนทั้งล่างอีกคือเก่าเบิ่งกันเลยเบิ่งบนก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นเขียนให้2ใบนะครับ บนนะครับ แอดจะบ่อธิบายเด้อ ตัววงกลมสีแดงนั่นคือตัวเน้นของเพิ่นนะครับส่วน3ตัวนั่นก็เขียนมาให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวกัน มีให้ชัดเจนนะครับ ถ้าอยากเบิ่งรายละเอียดก็เข้าไปเบิ่งคลิปได้เนาะลงคลิปไปแล้วนะครับสำหรับของน้องแนนงวดวันที่1เมษายน2567นะครับตัวเลขตามนี้นะครับ บ่ได้หลายตัวครับ3ตัว ก็มี3หางเนาะ แต่ว่าตัว อีกตัวหนึ่งนั่นเป็นตัวกันซื่อๆหรอก ตัว3หางนั่น ส่วน2ตัวนะครับ2ตัวบนเพิ่นก็ตัดมาจาก3ตัวนั่นแหละครับนี่ พี่น้องเบิ่งเอามักชอบจังค่อยเอาเนาะเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับเป็นแนวทางนะครับก็มาสรุปให้ อันนี้บนนะครับของน้องแนนแคปเลยนะครับ1 2 3โอเคนะครับหมดเวลาครับผม สำหรับ ล่างนะครับ ล่างของน้องแนนนะครับงวดวันที่1เมษายน2567นะครับมีแค่นี้ครับ2หาง ตัวบนนี้ไม่ใช่นะครับตัวบนนี้ไม่ใช่ เฉพาะที่อยู่ในกรอบสีแดงนะครับ อันนี้ ล่างนะครับ ล่างนะครับ เขียนมาชัดเจนนะครับ ล่างมี2หางของน้องแนนนะครับแคปเลยพี่น้องของน้องแนนนี่จะมี2ใบ บนเบิ้งไปแล้ว อันนี้ล่างแคปนะครับ โอเคครับ หมดเวลานะครับผม เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับจะมาสรุปสั้นๆให้พี่น้องเบิ้งสำนักดังๆหลายๆสำนักนะครับ ที่ตัวเลขเพิ่นเข้างวดที่แล้วนะครับก็เอามาสรุป ให้เบิ้งก่อนที่พี่น้องจะลงทุนในงวดวันที่1เมษายน2567เนาะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปที่ลงไปก็ถ้าได้เบิ้งคลิปนี้ก็คุ้มพี่น้อง ได้เบิ้งตัวเลขหลายสำนักนะครับแล้วก็ พี่น้องสามารถเอาไปเปรียบเทียบได้นะครับว่า มักชอบตัวใดนะครับ แล้วก็ สำนักใดให้ตัวใดมา มันมีตรงกันไหมนะครับถ้ามันตรงกันหลายๆสำนักตรงกันนะครับ น่าสนใจตัวเลขตัวนั้นนะครับแต่จะเข้าจะหลุดนั่นแอดกับบ่ฮู้เนาะก็นำเสนอให้นะครับหลายๆคนก็โทรมาถามแอดมีตัวเลขตัวไหนงวดนี้ มีตามนี้แหละครับ ตามที่แอดมินได้ไปถ่ายทำ ถามมาถามตัวเลขจากแอดมินนี่บ่มีให้เลยครับเพราะว่าแอดมินบ่แม่นอาจารย์ให้หวยนะครับแอดมินเป็นคนทำข่าวนะครับ เป็นคนทำข่าวนะครับ เป็นของสมาพันธ์ ผู้สื่อข่าว และช่างภาพเพื่อประเทศชาตินะครับก็ ไปอบรมมาครับเสื้อตัวนี้จังค่อยสิได้ใส่ แล้วก็สิมีบัตรเนาะบ่แม่นว่าเอามาใส่เท่ๆเลยครับเสื้อนี่มี สังกัดคือกันนะครับเพราะเวลาเดินทางไปทำข่าวหม่องใดก็สร้างนะครับก็ต้องพกบัตรนะครับ บางสถานที่เพิ่นก็ บ่ให้ถ่ายก็ต้อง เอาบัตรให้เพิ่นเบิ่งบางเทื่อเพิ่นก็อนุญาตนะครับ แต่ถ้าเพิ่นบ่อนุญาตแม่นมีบัตรได้ก็ถ่ายบ่ได้คือเก่านะครับอันนี้เว้าให้พี่น้องฟังนะครับสำหรับตัวเลข อีกสุดท้ายนะครับเพิ่งจะโทรได้ ด่วนๆนี่แหละครับโทรได้ด่วนๆเนี่ย คลิปลงไปแล้วคือกันนะครับ อันนี้ก็ให้พี่น้อง ไปเบิ่งนะครับ ของน้องลำไพนะครับ ที่เพิ่นโด่งดังมาหลายงวดเนาะแต่ช่วงหลังๆมาบ่ค่อยได้ติดตามเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นติดต่อยากนะครับเพิ่นอยู่กรุงเทพเวลาโทรไปลางเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดงานก็บ่ค่อยได้ รับสายบ่ค่อยได้คุยกันนะครับมื้อนี้ มีแล้วครับงวดนี้วันที่1เมษายนนี่น้องลำไพให้มาแล้ว อันนี้ ก็เข้าไปเบิ่งในคลิปเอานะครับ อธิบายเรียบร้อยอยู่ในหันสำหรับมาสรุปตรงนี้จะบ่อธิบายนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งตัวบักใหญ่เลยนะครับ ตรงดีเนาะพี่น้อง แคปไว้ดูเลยนะครับ ของน้องลำไพนี่จะบ่มีบนรางเนาะจะเป็นเลขธูปแล้วก็ ที่เพิ่นจุดได้อยู่เป็นประจำเนาะจุดธูปนี่ธูปเพิ่นเข้า ตลอดเลยนะครับแล้วงวดนี้พิเศษนะครับเพิ่นบอกว่าเอาธูปจากที่เดิมมาจุดนะครับแล้วก็มีตัวเลขความฝันนะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ส่วน3ตัวพี่น้องอยากไปแปลงออกอีกอะ แจงเอาเองเนาะส่วนแอดมินก็นำเสนอให้ เพียงแค่นี้นะครับก็เป็น แนวทางนะครับ เบิดละครับโอ้เดี๋ยวพี่น้องแคปยังอ่ะของน้องลำไพมาด่วนๆ <laughs> พี่น้องแคปไหม1 2 3แคปครับแคปโอเคนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นตัวเลขแนวทางนะครับ ถ้าให้แอดมินสรุปให้อีหลีนี่ ตัวเลขงวดนี้ ตัวเลขที่มาเยอะที่สุดคือเลข9นะครับ เลข9กับเลข6ที่มาหลายที่สุดแทบทุกสำนักเลยนะครับ เลข9กับเลข6ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ที่แอดซื้อมาเนาะ สูตรลับนี่ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง เพิ่นมี9กับ6ตัววิ่งนะครับ แล้วก็เพิ่นบอกว่าที่บ่ได้จับคู่ให้นั่นให้จับเอาเองนำ9กับ6นะครับ9 6อีกคู่หนึงโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ มา สรุปตัวเลขให้กับท่านผู้ชม FC นะครับได้รับชมกันก็ ให้เอาไปวิเคราะห์พิจารณาให้ดีนะครับมักตัวใดจังค่อยเอานะครับเนาะก็ขึ้นอยู่ที่โชคที่ดวงของเขาถ้ามีโชคก็ น่าจะได้นะครับถ้าบ่มีโชคซื้อตัวใดก็คือจะบ่ถูกนะครับคือจังแอดมินนี่ ซื้อตัวใดก็บ่ค่อยถูกนะครับก็เลยบ่ค่อยซื้อนะครับก็เลยบ่ค่อยซื้อแต่ว่าก็ ไปหาแนวทางนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะดีกว่าไปเดานะครับเลขสูตรจังสีแอดมินมักตามเพราะว่าเลขสูตรนี่มีโอกาสนะครับมีโอกาสครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ